สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หลายคนอยากรู้อะไรติดฟันลิซ่า BLACKPINK ความจริงมันคือ เป็นที่ฮือฮากันไม่น้อยหลังจากที่ลิซ่า BLACKPINK หรือลลิษามโนบาล สมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปดัง BLACKPINK ได้ปรากฏตัวในงาน Serpenti เจ็ดสิบห้า ปีของแบรนด์ Bulgari ทั้งสวยทั้งน่ารักสะกดสายตาทุกๆคนเลย แต่ทว่านอกจากความสวยสง่าตราตรึงใจแล้ว สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนแอบสะดุดตาเมื่อได้เห็นรอยยิ้มของลิซ่า ก็ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างติดอยู่ที่ฟันของเธอ มีลักษณะเป็นเสี้ยวเล็กๆ มีความวิบวับแวววาวไม่เบา โดยในโลกออนไลน์ได้มีการเปิดเผยว่าสิ่งที่ติดอยู่ที่ฟันของลิซ่าก็คือเขี้ยวฝังเพชรหรือ Tooth Gems ซึ่งเคยเป็นเทรนด์ฮิตในอดีตสำหรับการทำเขี้ยวฝังเพชรหรือ Tooth Gems นี้ เป็นกระบวนการของการทำฟันเขี้ยวหรือการเสริมความงามให้กับฟันรูปแบบหนึ่ง โดยทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะติดเพชรหรือวัสดุคล้ายเพชรลงไปบนเนื้อผิวเคลือบฟันด้วยกาวชนิดพิเศษ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับรอยยิ้มนั่นเอง ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ